ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมเป็นประธานเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ในวันพรุ่งนี้โดยถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการเปิดเวทีในครั้งนี้ซึ่งการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะไม่มีการเลื่อนจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ในวันพรุ่งนี้ตามข้อเรียกร้องของกลุ่มคัดค้านและไม่จำเป็นที่ตนเองจะต้องอยู่ร่วมในเวทีเพราะสามารถรับฟังข้อมูลจากทุกทางและในวันพรุ่งนี้ก็ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 อยู่แล้วดังนั้นการที่รัฐบาลเปิดเวทีในครั้งนี้ก็เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายแต่หากกลุ่มที่คัดค้านไม่มาร่วมเวทีแต่กลับไปเคลื่อนไหวข้างนอกก็จะถือว่ากระทำผิดกฎหมายได้
วันนี้ข้อมูลรายละเอียดไม่ตรงกันเลยเนี่ยมันจะไปกันยังไงเรา ใช่ไหมฝ่ายภาคประชาชนก็ต้องฟังสินะก็มี อะไรกลุ่มที่มาต่อต้านคัดค้านก็กลุ่มเดิมๆอยู่แล้วนะไอ้ฝ่ายทั้งนี้ก็เดิมๆก็ชี้แจงกันมาตั้งหลายครั้งแล้ววันนี้ผมก็สุดท้ายแล้วล่ะมาถึงรัฐบาลแล้ว ที่ผ่านมาก็เปิดเวทีภายนอกใช่ไหมล่ะนะพระก็เปิดใช่ไหมเปิดเองก็เปิดแต่ผมไม่อยากเห็นไปเดิน อะไรไปพูดที่นี่ที่โน่นโดยที่ไม่ให้รัฐได้มีโอกาสชี้แจงถ้าชี้แจงแล้วรัฐเขามีเหตุผลสู้ไม่ได้ เราก็มาทบทวนที่ว่าจะทำยังไงกันต่อไป
ข้องที่ต้องการ
สำหรับเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจัดขึ้นที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยตัวแทนฝ่ายรัฐบาลประกอบด้วยนายณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายคุรุจิตนาครทัพนายมนูญสิริวัลและนายบรรยงพงษ์พาณิชย์ส่วนภาคประชาชนมีนายธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนางสาวรสนาโตศิตระกูลและนายนพสัตยาสาย การเปิดเวทีจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยช่วงแรกเริ่ม 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 จากนั้นก็จะมีการพักเที่ยงแล้วก็เริ่มต่อรอบบ่ายเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา